สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า วันนี้ก็พอกันคือเก่าค่ะช่องรินสาวอุบลพี่น้องมื้อนี้สาวรินสาวอุบลมาในบ้านอัน คุ้มหน้าคุ้มตาใส่หมวกพี่น้องเริ่มมาเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาปิดฝาบ่อค่ะพี่น้องมาปิดฝาบ่อตอนนี้กำลัง เห็นบ่นู่นค่ะ รถแมคโครกำลังขนฝาบ่อมาพี่น้องหิวมาเทื่อละสองฝา นี่คือพี่น้องปิดฝาแบบนี้ ที่เขาต่อบ่อขึ้นมาเขาอันนี้เขาไม่ได้ต่อบ่อทางวันนี้เขาวางท่อแล้วก็ต่อบ่อขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มันนี้ก็ไล่ปิดฝาพี่น้องไล่ปิดมาแล้วเดสี่บ่อละพี่น้อง เดสี่บ่อละ อันนี้ปิดบ่อบ่อบ่อเฉพาะที่ห้าจ้ะพี่น้อง ติดบ่อที่ห้าแล้วจ้า มันนี้ก็งาน ใกล้แล้วแล้วพี่น้องเฮ็ดตัวนี้แล้วก็อีกไปอีกซอยหนึ่งพี่น้องเด้อซอยติดกันนี่แหละพี่น้อง ก็สิไปเทเทถนนอันนี้เทถนนเทถนนแล้วเมื่อวานจ้ะพี่น้อง ที่ไทยลงคลิปช็อตให้หมู่เบิ่งอะไร เมื่อวานเนี่ยยอดวิวกาแปดหมื่นโอ้แปดแปดพันละพี่น้อง ยอดวิวคลิปช็อตนะ นี่นะเฮ็ดงานมือนี่พี่น้อง อันคนหนึ่งก็ตัดพี่น้องคนหนึ่งก็ตัดจอยพี่น้อง อีกคนก็ตัดจอย พี่สาวมันกลับมา ใส่ฝาบอพี่น้อง ใส่ฝาบอ ปิดฝาบอ นี่นะชีวิตแรงงานนะพี่น้องเนาะเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดกสิเดเป็นแบบกสิเดว่าในแรงงานนะพี่น้องเด้อกสิเดเป็นแบบชีวิตบ้านทุ่งแล้วพี่น้องเด้อ อยากเปลี่ยนช่องอยู่พี่น้องเป็น รินสาวอุบลคนมักเห็ดพี่น้องเพราะว่าสีนี่เห็ดเห็ดฟางนะพี่น้องเด้อ จะไปทำเห็ดฟางว่าสั่น ขาส้มกับพี่น้องเด้อจะได้ออกดีบ่ แล้วบริเห็ดของเตี้ยนะพี่น้อง ถ้าให้พี่น้องรับส้มมันเอาเอง บ่อย่างว่าเป็นขี่ขาเขานะพี่น้องเนาะอยากมีอะไรทำเป็นของตัวเองเป็นนายตัวเองดีกว่า อืมถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อสองเฮกคอยขยายออกไปทีละนิดทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ มันนี่ก็เลยมา ปิดฝา ปิดฝาอยู่หลังโรงพยาบาลเด้อพี่น้องเด้อ ปิดฝาอยู่ที่หลังโรงพยาบาลมหาชัย ดีอยู่ตรงนี้มันมันบังตึกมันโมหอนอยู่ตรงข้างหน้าบ่ทันละพี่น้อง ห่อนห่อนแดดห่อนจะเสาเลยหมดเนี่ย แดดห่อนคักยังวะ ปิดฝาแล้วก็สิเทเททับพี่น้องเททับให้มันเสมอถนน โอ้ยเสียงดังแห้งเครื่องตัดก็ได้ ออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้บอกอ้วน เอา เอาโซ่นะคะดึงพี่น้อง ดึงออกยากปะ โอ้ออกแล้วไปไปเอามาอีก ไปเอามาอีกเด้อบ้าน นี่ พี่น้องเทศโยนหลังโรงพยาบาลเนี่ย อันนี้เป็นที่จอดรถของโรงพยาบาลมหาชัยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ที่จอดรถเพิ่น อู้ขอลาพี่น้องเอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลไปถึงก่อนนะคะพอไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ รินสาวอุบลรักทุกคนนะคะรัก เอฟ ซี ทุกคนเลยตอบทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆจ้า